อ่าสวัสดีครับวันนี้เป็นแวนการ์ดแข่งแวนการ์ดนะครับ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ดตคตุลาคม เป็นการจัดแข่งแบบพิเศษแบบ เรโทไฟ เรโทไฟ คืออะไร
ไม่มีจี
ไม่มีจี
ไม่ใช้ G นะครับ
ไม่ใช้จี
ไม่ใช่
ไม่ใช้ G นะครับ เรโทไฟ เราจะเล่นแบบใส่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ G Zone เอาโอ้โหมาอีกแล้วพยักติดปีก เอาอะไรมาเล่น
ชาโดครับ
ยืมใครมา
พี่บอล
ยืมพี่บอลมา โอ้โห
ไม่ส่งได้เข้าชิง
ครับผมครับ
เพราะมีมีแต่ delete เล่นไม่ได้
เดี๋ยว
อ้าวไอพี่ฮิว
ครับ
เอา deck อะไรมาเล่น
จริงๆอ่ะจะเอาชาโดว์ให้วันมาเล่นนี่แหละ แต่เห็นน้องเพมเขาไม่มี deck เล่นก็เลยให้น้องเพมไป
โอ้โหโอ้โหหล่อเลยอะทวงบุญคุณแบบหล่ออะ
แล้ว <laughs>
โคตรหล่อเลยอะอ๋อจริงๆผมต้องเล่น deck นี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับใช่
ผมให้น้องเพมเล่นผมเลยไปคุย deck นี้มาเล่น
ผมเลยไปคุยมาจากในขยะเอา deck นี้มาเล่น
โอ้หล่อจริงๆเลย
โอ้ย
โอ้โหฮิวหลังเกม
โอ้ my god
ฮิวฮิวอ้าว
อันนี้ก่อนเกมเลย
ผ่านกระสับเรียบร้อยแล้วปังฉุบชนะลงก่อน
จบก่อน
แต่จั่วก่อนก็ได้
โอ้ย
มันมีชื่อหลายชื่อฮิวหลังเกมฮิวขี้โว
เป็นหนึ่ง
เปลี่ยนเปลี่ยนใบเดียวเองเหรอในฮิว
เป็นไปเดียว
เฮ้ย
อ้าว
ถามจริง
ย้ำนะครับเราไม่มีเกรดสี่นะครับ เราจะเอาเกรดสามมาต่อยกันนะครับ ทั้งลีจ้องลีเจียนลุยเลย
แต่คู่นี้ใช้ได้
ไม่มี
เฮ้ยพี่ลืมบอกว่ะ
ฮะ
เพมเอา deck อะไรมาเล่น
ชาโด
ชาโดสาย
รีเวนเจอร์
รีเวนรี
ไอเค สายไอเคนะลีอ่าลีเจียนไอเคฮิล
ครับผมไดเมนชั่นยุคเบรกไลท์
เบรกไลท์แล้วเรียกสายอะไรวะลืมยังวะเรียก
หุ่นยนต์ต่างมิติเบรกไลท์
ต่างมิติเบรกไลท์อ่ะ
ต่างมิติประกอบร่าง
จะประกอบร่าง
เฮ้ยยังเป่าอีกนานไหมเนี่ย
ต่างมิติประกอบร่าง
จบครับ
โอ้โห
โอ้โห จบเทิร์น
เครียดเครียด
บอกนี่นายลงหยาบมากเลยถ้านายลงพีจีเป็นตัวตัวเริ่มเนี่ย
อืมถ้ามีตัวอื่นก็ลงตัวอื่นแล้วแหละ
จะดีการ์ดเพี้ยนนะเพมแต่การ์ดพี่งอ
อ่าขอคืนเลย ขอคืน ขอคืน
อ่าเขาตีแล้วฮิว
หกพันตีไม่บูทด้วยนะ
อืม
บอกบอกการ์ดพี่หน่อย
หกพันตี
หกพันเหรอไม่บูทเหรอ ขอคิดก่อน
คิดตั้งแต่ตาแรกเลยเว้ย
โอ้ย
เม็ด
ขอขอเคล็ดก่อน
อ่าการเลยครับ
เอาเถอะจั่ว
โอเจนการ์ดใช่
โอ้โหปีกดำเพียบเลยมึง
ครับครับตีแวน
อ่า มันจะแห่แข่งกับชาโดครับ
ดูก่อน
อ่านก่อน
เอออ่านมั่งเดือนไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้อ๋อ
อ๋อยังอ๋อยัง
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยอ่านนานจังวะ
เพมเทคมันมีแค่สองบรรทัดเองนะเพมอ่านนานนาน
อ้าวตีแวน
หน้ากาก
ขี้ไปเข้าทิกเกอร์ดอเองจบครับจบเทิร์น
นี่ขู่ขู่ด้วยเสียงหลัง
อ่านอีกทีดิ
มึงว่าเขาอ่านนานมึงอ่านสองรอบ
ตีเลีย
เฮ้ย
เออ
no guard ครับ no guard
ผ่านเทิร์น
จบ จั่วการ์ดนี่ได้ใช้ skill ไอ้นี้บอกว่าขออีกที ขออีกที
ก็เหี้ย
เมื่อ unit clan ไดเมนชั่น ride ทับ unit นี้เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ power บวกห้าพัน
โอ้ยบวกห้าพันเว้ย
และนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดช่วง attack step อะ attack เป็นหมื่นสี่มากกว่า critical บวกหนึ่ง
อ่าเป็นสองคีย์นะครับ
อืม
ตอนนี้
โอ้ว้าว
โอ้โหแสบเว้ย
ตอนนี้ยืนคือหมื่นห้านะครับ
โอ้ว้าว
ไม่รวมบูท
โอ้ยโอ้ยโหดเว้ยโหดเว้ยอืมแห่แล้วแห่แล้วแห่แข่งกับชา
สองคีย์
สองหมื่นตี van
โดครับ
ไม่กะ
ไม่
สองคี
สองทีนะ
กาดครับสองคีย์นะครับแวบแวบ
ตี van หมื่นแปด
อ่ะ
จบเธอ
ตอนนี้ถือว่าบุกบุกต้นเกมหนัก
หนึ่ง ไป
มอโดเลตโดโอ้โหโอ้โห
เครียดเครียดเครียดมึงเลื่อนไปตรงนู้นทำไมวะเพม
อืม
เลื่อนไปตรงนู้นทำไมวะเพื่ออะไรเนี่ย
ทำสิ
นั่นน่ะสิไอ้เพมแล้วมึงเลื่อนไปทำไมวะ
นี่เนี่ยที่พี่บอลเขาหัวเราะข้างหลังเนี่ยใช่ไหม
มึงเลื่อนตัวเริ่มไปทำไมวะงง
ใช่
มือกี่ใบ
ห้าใบ
อ่าบาย
ลงสกิล
มันหน้ามันหน้า
ยังไม่จบแต่ศึกยังไม่จบของหายังมีอีกเยอะไม่ใช่
เฮ้ย
อ่
เฮ้ย
เฮ้ย
า
แสดงว่ามีอีก
เฮ้ย
เฮ้ยแสดงว่ามีอีก
ทำอะไรวะ
เออ มันเป็นแผน
กาดแม่งเลยตัวนั่งเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรของมันวะ
มันเป็นแผน
Yes.
ตาย
ตีแวน
เช็คเลย
แวบแวบ
เขียนนะคะ
โอ้โห
โอ้โหหนึ่งขวด
เอาไอ้นี่มุดได้ไหมมุดตูดได้ไหม
ตีแวนสองหนึ่ง
ต้อง
ผ่านเทิร์น
เหี้ยต้องมาการข้างบอจบเธอนะ
การเลยมันมุดได้เหมือนเจออะไรแปลกๆต้องอ่านก่อน
จั่ว
อุ้ย
โอ้
มาแล้วมารอแล้วรอสี่ damage แล้วก็ break ride
โอ้ยเฮ้ยกลับใต้กองตัวเนี้ย
ไอ้อย่านะอย่านะเขารู้นะเพม
อ่า
การมือกี่ใบการมือกี่ใบ
ห้า
ห้าใบครับ
เขียน
สหายชาโดว์
damage เป็นเท่าไหร่
สาม
สามครับ
ซีเรีย
เฮ้ยโอ้โหมันกลัวตัวนั้นเหรอวะ
ไอ้นี่เลยเดี๋ยวมันใช้ skill ได้
กิวทำอะไรไหนยูบอกพี่หน่อยดิ
ก็เดี๋ยวมันจะ counter blast หนึ่งหาการ์ดเข้ามาสองใบชาโดว์อะไรก็ได้
อินเตอร์เซป อะไร
หมื่นหกนะ
อืม
เขาไม่ได้ตีแวน
อยาก
ไม่ตี
อ๋ออยากอยาก
อยากตาย
อ๋อมันแผนมันแผนอีกแล้ว
จมอยากจม โอ้ยยู break ride เพียบเลยมึง
จบเทิร์นไม่ตีก็ได้
เฮ้ยไม่ตีเหรอ
ไม่ตีแล้วไม่ตี
อะไรวะตัวนี้ break ride เหมือนกันเหรอ
เบรกไล
ไอ้ยาไอ้เพม้
โอ ย
ไอ้เพม
กักดำแล้ว เข้าสู่สภาวะกักดำ
จะล่อ break ride กันละ เอาไงดี
แอบขอแอบส่องขอแอบส่องความรวยน้องเพมหน่อยครับน้องเพมมีอะไรมั่ง
เอาไงเล่าเอาไงเล่า
อ๋อ
อ่ะเช็คนะ
บอลขายพี่หน่อย
ไปบวกสามพันถ้าแวนติดชื่อตรงนี้
อืม
เทคเดียวกันอะไก่นก
ถ้าแวนติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติมันก็หุ่นยนต์ต่างมิติจะตั้งเด็กแล้ว
มันนกหรือมังกรเนี่ย มันไดดากอนเว้ย
อีแวน
เช็คเลย
แวบ
คีหนึ่งหกข้าง
เอา
คิว
เฮ้ยอยู่ได้ด้วย
หนึ่งหกข้าง
เอา
เฮ้ย
เอาแล้วฮิว break ride แล้วฮิว
เฮ้ยโดนแล้วว่ะ
break ride แล้ว
หนึ่ง สองห้า ตีแวน
ตีอะไร
ตีแวน
ตีแวน
ขี่แบบ
โอ้ยอยากได้ห้า damage แล้วฮิวบอก
โลกา
ผมใจนึกแล้วฮิว break ride
เบรกไล ล้อหนึ่ง
ทำอะไรได้วะตัวเนี้ย
บวกขี้หนึ่งเตะกาด
เหมือนตัว เหมือนตัวตัวหน้าตาเหมือนกับตัวที่มันลงเมื่อกี้เลยผม
บวกขี้หนึ่งเองเหรอ
บวกขี้หนึ่งตอนเนี้ยแล้วก็เตะการ์ด
บวกหมื่นได้ป่ะ
ซ้ำมึงกี่ใบ
บวกหมื่นด้วยบวกหมื่นบวกหมื่น
สองสี่หกเจ็ดไป
โอ้จริงๆไม่น่าเบรกไลเลยเจ็ดใบกี่ใบนะ
เออ
เจ็ดไป
เจ็ดใบเหรอ
เอาแล้วพลาดแล้วฮิว
กี่ใบสองแดง
เอาสอง damage ฮิว
บวกหมื่นบวกขี้เตะการ์ด
เอาฮิว
เช็คได้สามเตะการ์ดนะเชีย
ฮิวเอาแล้ว
ตอนหน้าเราคงจะรอดยาก
เรา
<laughs>
เราต้องเอาตั้งแต่ตอนนี้
คงจะรอด บอกตอนเล่นแมตช์เมื่อกี้มันก็พูดอย่างนี้แหละ
แล้วก็ชนะมา
ไหนดูกราฟบนมือเพมหน่อย
บอกถ้าผมไม่ทุ่มตานี้แล้วผมจะเหลืออะไร
โอ้ไม่น่าเบรกไรพลาด
โอ้พลาดแล้วฮิว
ไม่เป็นไร skill ยัดโซ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสองหรือสูงกว่าที่มีหุ่นยนต์ต่างมิติ หาการ์ดเกรดสามหุ่นยนต์ต่างมิติในชื่อจากกองการ์ดคุณหนึ่งใบ ride unit นั้น สี่ใบ เข้า soul
อ้าวเปลี่ยนตัวครับ
มันโลมล่าง มันโลมล่างเว้ย
เอาเว้ยเปลี่ยนตัวเว้ยกี่คิ
มันประกอบล่างเว้ย
สกิลอะไร
break ride
อ้าวมาอีกแล้ว
เบรกไลน์ซ้ำเบรกไลน์ซ้ำซ้อน
เยี่ยม break ride ซ้ำ
กี่คีเนี่ยคราวเนี้ย
สองคีสามคี
สามคีนะครับ
สามคีเตกาด
เปิดคีมาชนะเลยนะครับวัดใจ เอาเด้
สามขีบวกหมื่น
เอาเด้
เตะการ์ด
เด็กได้สองรอบอะ
เบรกไลน์สองรอบ
เออ
ยังติด break ride อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ติดอยู่
เอาแล้ว
สองหกตีแวน เดียวเดียวทีเดียว
เล่นตัวเดียวปล่อยก็ปล่อยไม่ปล่อยอย่าปล่อยเว้ยเอาเด้
เออ
สามขีนะ
สามคีเอาแล้ว
เกรดสามตัวคี
เอาเด
เช็คได้สาม้เตะการ์ด
อ่าเรียกวัดใจครับ
อ่าเดี๋ยวนับคีให้หนึ่งใบ หนึ่งใบเห็นแค่หนึ่งใบหนึ่งใบเท่านั้น
ขี่โมแล้วเมื่อกี้
หนึ่ง หนึ่งใบนี่คีมีแค่นี้หนึ่งใบนะที่แบบเห็นโซนเปิดโซนเปิดอะ
ไงไงเปิดเลยเปิดเลย
ใส่ไปกี่ใบถามเลย
ไม่บอกเว้ย
เอาไม่บอกเว้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่การนี่จะได้กี่ใบ
เกรดได้ใบเดียวทีละใบ
เกตละใบเหรอ
อ่าทีละใบ พี จี สองใบก็ไม่ไม่ตายแล้ว
ถ้ามันเตะกาดมันก็ไม่มีคี
เกตสามหนึ่งใบคือเตะการหนึ่งใบนะ
ใช่ใช่
เออ
พี จี มาสองใบก็รอดไงแค่นั้นแหละ เฮ้ยเฮียมันมี พี จี สองใบเหรอวะ
เฮ้ยปล่อยได้ damage นะได้ break ride คืนเลยนะเฮ้ยแม่งไม่เสี่ยงเว้ย เท่าไหร่เนี่ย แอดเท่าไหร่แอดก่อน
สองหก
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 มีสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้องเตะสองใบ สามหนึ่ง
ถ้าโดนเตะสองใบ จะเหลือสองหมื่นสามหมื่นหนึ่งหลุดยังเนี่ย
ถ้าโดนเตะสองใบหลุด
หลุดเลยจะเตะจะ
สองใบหลุดมันก็ไม่เข้าอยู่ดีเพราะสอง
เออหลุดหมดแล้วเนี่ยมิดเลย
ตรงนี้
มิดหมดเลยเจ็ดเป็ดอุตส่าห์ทุ่มชีวิตเป็นกูปล่อยนะเพม
มีเป็ด เตะไปหนึ่งใบเอ๊ะ
เตะหนึ่งใบเลย
เป็นพี่ปล่อยแล้วได้ท่าไปตบพัว
เอ็นเทิร์น
แต่การ์ดมันกี่ใบไงสี่ใบแล้ว
รอ ไป
แหมถือไว้ตั้งนานไม่ยอมตีสักทีพี่ยิวเนี่ย ไป ลุย โอ้โหเก็บสีเหลืองสี่ใบเลยเว้ย
เฮ้ย
เนี่ย
เออเห็นแล้ว
ไม่ต้องให้โชว์ไม่ดูหรอก ผมไม่อยากดูช่างมัน
นับหิวแล้ว หิวเหลือหิวเหลือ
<laughs> ลุ้นฮิวแล้วไอ้ฮิวมันลุ้นฮิวแล้ว สารภาพบาปแล้วพวกเช็คฮิวเนี่ย แหมเมื่อกี้เพลงปล่อยเนี่ยจะ break ride แล้วก็
เออไม่ปล่อยวะแต่ไม่มีขี้อยู่ดิ
เอ้ยโคตรมันเนี่ย
กลัวได้คิว
มันจะได้ลุ้นไงจะได้มัน อ่าลุ้นดูพี่ฮิวมี พี จี เปล่า บูทเลยไหมบูทเลยไหม บูทให้ตายไปเลย
หมื่นห้ากี่
ปล่อยนาทีแรกเลยเว้ยเออเรียบร้อยไอ้แค่เอาไปกินนะครับชาโด ดีครับน้องเพมได้ทั้งแชมป์ทั้งบัดดี้ทั้งแวนเลโทไฟเก่งมากน้องเพมตบมือหน่อยเร็ว เดี๋ยวของรางวัลอ่าสวัสดีครับ